ตัวอย่างข้อสอบพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร หนึ่ง ข้อมูลประเภทใดไม่สามารถยกเว้นการเปิดเผยได้โดยเด็ดขาด ตอบก ข้อมูลที่กระทบสถาบันพระมหากษัตริย์เหตุผล มาตรา สิบสี่ วรรคสอง ระบุว่าข้อมูลเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ห้ามเปิดเผยเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีใด สอง ผู้บริหารโรงเรียนมีสิทธิ์ ยกเว้น การเปิดเผยข้อมูลในกรณีใดต่อไปนี้ ตอบค รายงานการสอบสวนวินัยครูที่ยังไม่สรุปผลเหตุผล อยู่ในหมวดข้อมูลที่อาจกระทบต่อการพิจารณาคดีหรือละเมิดสิทธิบุคคล สาม หากมีประชาชนมายื่นคำร้องขอดูสำเนาบันทึกประชุมการวางแผนงบประมาณผู้อำนวยการควรทำอย่างไร ตอบค เปิดเผยได้เพราะไม่เข้าข่ายข้อมูลที่ยกเว้นเหตุผล บันทึกประชุมแผนงบประมาณถือเป็นข้อมูลของราชการที่ประชาชนสามารถขอเปิดเผยได้ตามสิทธิ สี่ ผู้อำนวยการโพสต์ตารางคะแนนของนักเรียนทั้งห้องลงใน เฟซบุ๊ก โรงเรียนโดยหวังให้ผู้ปกครองช่วยติวลูกหลาน ตอบค ผิดเพราะละเมิดสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลของนักเรียนเหตุผล การเปิดเผยคะแนนเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ตามพรบข้อมูลข่าวสารมาตรา สิบหก และขัดต่อหลักจริยธรรมข้อ หก ไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น ห้า ครูแชร์ภาพใบสั่งย้ายครูอีกคนในกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง โดยระบุว่าเหตุเกิดจากพฤติกรรมไม่เหมาะสม ตอบขอ ผิดเพราะเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวกับการสอบสวนวินัยเหตุผล ข้อมูลการโยกย้ายที่มีมูลเหตุเกี่ยวกับพฤติกรรมส่วนบุคคลหรือวินัย ถือเป็นข้อมูลที่ควบคุมการเปิดเผย ต้องสงวนไว้เพื่อปกป้องสิทธิและศักดิ์ศรีของบุคคล หก นักเรียนหญิงมีอาการตั้งครรภ์ครูแจ้งผู้ปกครองนักเรียนทั้งห้องโดยเปิดเผยชื่อเด็กผ่านไลน์กลุ่ม ตอบขอ ผิดเพราะละเมิดสิทธิและศักดิ์ศรีนักเรียน เจ็ด ผู้อำนวยการให้ข้อมูลสื่อมวลชนว่าครูในโรงเรียนทุจริตเงินโครงการอาหารกลางวัน โดยอ้างว่าเพื่อความโปร่งใสทั้งที่ยังไม่มีผลสอบ ตอบขอ ผิดเพราะละเมิดสิทธิในกระบวนการยุติธรรม แปด ครูคนหนึ่งพบว่าเด็กมีประวัติใช้สารเสพติดจากแฟ้มเก่า และเล่าให้ครูอื่นฟังในห้องพักครูแบบเปิดเผย ตอบขอ ผิดเพราะละเมิดความลับนักเรียน เก้า ครูคนหนึ่งถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงเรื่องทุจริตอาหารกลางวันในฐานะผู้อำนวยการท่านจะแจ้งต่อครูในโรงเรียนอย่างไรโดยไม่ผิดจริยธรรม ตอบงอ แจ้งเฉพาะรองผู้อำนวยการที่รับผิดชอบงานวินัยเพื่อวางแผนการเรียนการสอนร่วมกัน สิบ ผู้อำนวยการได้รับหนังสือร้องเรียนว่าครูคนหนึ่งใช้นักเรียนทำงานส่วนตัวเกินขอบเขต ท่านควรทำอย่างไรเป็นลำดับแรก ตอบคอ ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงโดยไม่เปิดเผยชื่อผู้ถูกร้องต่อบุคคลอื่น สิบเอ็ด ผู้อำนวยการมีสิทธิเปิดเผยข้อมูลใดต่อคณะกรรมการสถานศึกษาได้ โดยไม่ผิดพรบข้อมูลข่าวสาร ตอบขอ รายงานงบประมาณที่ใช้ไปในไตรมาสล่าสุด สิบสอง ครูมาขอข้อมูล ผลคะแนนสอบครูใหม่ ที่มีการสอบคัดเลือกในโรงเรียน ท่านควรให้ข้อมูลใด ตอบคอ ให้ดูได้เฉพาะข้อมูลที่โรงเรียนประกาศอย่างเป็นทางการ สิบสาม ในการประชุมครูผู้อำนวยการขอให้ครูทุกคนทราบพฤติกรรมของครูที่ลาป่วยบ่อย ท่านจะพูดอย่างไรดีที่สุด ตอบคอ พูดภาพรวมเรื่องการบริหารงานบุคคลโดยไม่เปิดเผยชื่อใคร สิบสี่ ครูคนหนึ่งถูกผู้ปกครองร้องเรียนผ่านสื่อว่าใช้วาจารุนแรงกับนักเรียน โดยมีคลิปเสียงประกอบในฐานะผู้อำนวยการท่านควรดำเนินการอย่างไร ทันที ตอบคอตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงทันที โดยไม่ให้ครูสอนในห้องนั้นชั่วคราว สิบห้า โรงเรียนได้รับงบประมาณสนับสนุนอาหารกลางวันล่าช้า แต่ผู้อำนวยการพบว่าครูธุรการออกใบสำคัญจ่ายล่วงหน้าให้ร้านค้าโดยไม่แจ้ง ท่านควรดำเนินการเบื้องต้นอย่างไร ตอบคอตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายชี้แจง สิบหก นักเรียนชายม สาม ชกต่อยนักเรียนหญิงม สอง จนได้รับบาดเจ็บในห้องเรียนท่ามกลางครูที่อยู่ในเหตุการณ์ ในฐานะผู้บริหารท่านควรดำเนินการอย่างไร ตอบขอเรียกครูมาชี้แจงก่อนแล้วดำเนินการตามคู่มือวินัยนักเรียน สิบเจ็ด มีครูบางคนในโรงเรียนมักลางานในวันศุกร์ต่อเนื่องกันสามสัปดาห์ โดยใช้สิทธิลาป่วยเพื่อนครูเริ่มแสดงความไม่พอใจว่าเป็นการเอาเปรียบ ในฐานะผู้อำนวยการท่านควรดำเนินการอย่างไร ตอบขอ เชิญครูคนนั้นมาพูดคุยเป็นการส่วนตัว พร้อมให้หลักฐานใบรับรองแพทย์ สิบแปด ในวันประชุมเปิดภาคเรียน มีครูบางคนแต่งกายไม่เหมาะสม กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ ซึ่งมีผู้บริหารเขตและคณะกรรมการสถานศึกษาเข้าร่วมท่านควรทำอย่างไร ตอบคอพูดในที่ประชุมให้ทุกคนตระหนักเรื่องจรรยาบรรณภาพลักษณ์ สิบเก้า ครูแนะแนวใช้รูปถ่ายของนักเรียนหญิงที่มีปัญหาครอบครัวประกอบการอบรมครูโดยเบลอหน้าไว้ ตอบขอถือว่าละเมิดเพราะยังสามารถระบุได้ว่าเป็นใคร ยี่สิบ ผู้อำนวยการโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตำหนิครูคนหนึ่งว่าละเลยหน้าที่มาสายทุกวันโดยไม่ได้ระบุชื่อ ตอบกละเมิดหากครูคนนั้นรู้ว่าหมายถึงตนเอง ยี่สิบเอ็ด นักเรียนโพสต์คลิปครูพูดจาไม่สุภาพในห้องเรียน และแชร์ในกลุ่มไลน์เพื่อนโดยไม่มีเจตนาแพร่หลาย ตอบขอ ถือว่าละเมิดหากทำให้ครูเสียชื่อเสียง ยี่สิบสอง ผู้อำนวยการออกประกาศโรงเรียนเรื่อง การตรวจสอบพฤติกรรมทางการเงินของครูบางคน โดยติดบอร์ดไว้หน้าห้องประชาสัมพันธ์ ตอบ ก ละเมิดเพราะยังไม่เป็นข้อยุติ ยี่สิบสาม รองผู้อำนวยการแจ้งเตือนครูผ่านไลน์กลุ่มโรงเรียนว่า ครูคนหนึ่งแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในห้องประชุม โดยไม่ได้ระบุชื่อ ตอบขอ ละเมิดเพราะสื่อสารในกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบสี่ โรงเรียนได้รับแจ้งจากผู้ปกครองว่า นักเรียนหญิงรายหนึ่งถูกคุกคามทางเพศจากคนในชุมชนผู้อำนวยการโรงเรียนโพสต์ในเพจโรงเรียนว่า อยู่ระหว่างประสานตำรวจในคดีคุกคามเด็กหญิง มสอง สิ่งที่ผู้อำนวยการทำเข้าข่ายผิดตามมาตรา สิบสี่ หรือไม่ ตอบ ขอ ผิด หากการเปิดเผยทำให้ระบุตัวเด็กได้ ยี่สิบห้า สื่อท้องถิ่นขอรายงานการประชุมผู้บริหารที่กล่าวถึง แผนซ้อมอพยพกรณีโจรใต้บุกโรงเรียน โรงเรียนควรดำเนินการอย่างไร ตอบขอให้เฉพาะบางส่วนหากไม่กระทบความมั่นคง ยี่สิบหก ครูบันทึกคลิปการซ้อมหนีไฟโดยปรากฏใบหน้าเด็กบางคนอย่างชัดเจน และนำไปโพสต์ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก โรงเรียน เข้าข่ายละเมิดมาตรา สิบสี่ หรือไม่ ตอบก เข้าข่ายเพราะอาจกระทบความปลอดภัยเด็ก ยี่สิบเจ็ด เขตพื้นที่การศึกษาเผยแพร่รายชื่อ นักเรียนที่ได้รับการยกเว้นการสอบโอเน็ตเนื่องจากเหตุผลสุขภาพจิต เข้าข่ายข้อมูลห้ามเปิดเผยหรือไม่ ตอบ ขอ ผิดเพราะเข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ยี่สิบแปด โรงเรียนได้รับคำสั่งให้ส่งข้อมูลเรื่อง รายชื่อครูที่เคยมีคดีเกี่ยวกับความมั่นคงในอดีต ให้สื่อมวลชนผู้อำนวยการควรดำเนินการอย่างไร ตอบ ขอ ปฏิเสธตามมาตรา สิบสี่ หากเป็นอันตรายต่อบุคคล ยี่สิบเก้า ครูคนหนึ่งอยู่ระหว่างการสอบวินัยร้ายแรง โรงเรียนประกาศหน้าเว็บไซต์ว่า อยู่ระหว่างการสอบสวนกรณีครูใช้ความรุนแรงกับนักเรียน ป หก โรงเรียนควรดำเนินการอย่างไร ตอบ ค ไม่ควรประกาศเพราะเข้าข่ายข้อมูลห้ามเปิดเผย มาตรา สิบห้า สามสิบ คณะกรรมการสอบสวนกรณีครูเบิกค่าเดินทางเท็จ เสร็จสิ้นการพิจารณาแล้วผู้อำนวยการโรงเรียนจะเปิดเผยรายงานการประชุมแก่บุคลากรทั้งโรงเรียนได้หรือไม่ ตอบงอ เปิดได้เฉพาะในกลุ่มผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้อง สามสิบเอ็ด เขตพื้นที่ส่งรายชื่อคณะกรรมการสอบวินัยครูไปให้ผู้ถูกร้องเรียนผู้ถูกร้องเรียนโพสต์ชื่อคณะกรรมการบนโซเชียล พร้อมกล่าวหาว่า กลั่นแกล้ง เข้าข่ายละเมิดมาตรา สิบหก หรือไม่ ตอบงอ เข้าข่ายละเมิดหากมีเจตนาโจมตีรายบุคคล สามสิบสอง โรงเรียนมีหนังสือภายในแจ้งว่า ครูคนหนึ่ง อยู่ระหว่างพิจารณาว่ามีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตเบิกจ่ายงบประมาณ ผู้อำนวยการสั่งให้พิมพ์แจกให้ครูทุกคน เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดเข้าข่ายผิดตามกฎหมายหรือไม่ ตอบขอ เข้าข่ายผิดมาตรา สิบห้า เพราะยังไม่สิ้นสุดการพิจารณา สามสิบสาม ครูผู้เสียหายจากคดีวินัยร้องขอให้โรงเรียนเปิดเผย ชื่อคณะกรรมการสอบสวนวินัยทั้งหมด โรงเรียนควรดำเนินการอย่างไร ตอบขอ เปิดเผยได้หากเพื่อประโยชน์ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ สามสิบสี่ ถ้าโรงเรียนเผยแพร่ข้อมูลการอนุมัติงบประมาณจัดซื้อครุภัณฑ์ผ่านเว็บไซต์โรงเรียนการกระทำนี้เข้าข่ายข้อมูลข่าวสารตามมาตราใด ตอบขอ มาตราเก้า สามสิบห้า การมอบหมายให้ผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินการแทนเขตพื้นที่เป็นไปตามหลักการใดในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ตอบค การมอบอำนาจทางบริหาร สามสิบหก ผู้อำนวยการเห็นครูใช้เวลาราชการออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเป็นประจำควรดำเนินการเบื้องต้นอย่างไร ตอบค ตักเตือนโดยวาจาพร้อมบันทึกไว้ สามสิบเจ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรายงานว่ามีครูบางคนใช้ข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนไปเปิดเผยในกลุ่มไลน์ของโรงเรียนเพื่อชี้แจงปัญหาพฤติกรรมผู้อำนวยการควรดำเนินการอย่างไรเพื่อสอดคล้องกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA และพรบข้อมูลข่าวสารราชการ ตอบขอ แจ้งครูที่เกี่ยวข้องว่าเป็นการละเมิดกฎหมาย และจัดอบรมเรื่อง PDPA ให้ครูทุกคน สามสิบแปด ในระหว่างการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผู้อำนวยการต้องการให้เปิดเผยแผนการใช้เงินงบประมาณทั้งหมดแก่สาธารณะ แต่สมาชิกคณะกรรมการบางท่านเกรงว่าจะเปิดเผยข้อมูลที่อาจมีผลเสียต่อความมั่นคงของโรงเรียนผู้อำนวยการควรตัดสินใจอย่างไร ตอบขอ เปิดเผยข้อมูลบางส่วนโดยคัดกรองข้อมูลที่อาจกระทบความมั่นคง สามสิบเก้า ครูคนหนึ่งถูกร้องเรียนว่าละเมิดจรรยาบรรณ โดยมีหลักฐานภาพถ่ายในสื่อโซเชียลผู้อำนวยการต้องการดำเนินการอย่างเป็นธรรมและถูกต้องตามกฎหมายสิ่งที่ผู้อำนวยการควรทำคืออะไร ตอบขอ ตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดและให้โอกาสครูชี้แจงก่อนดำเนินการ สี่สิบ ผู้อำนวยการได้รับข้อร้องเรียนว่ามีการทุจริตงบประมาณภายในโรงเรียน แต่ไม่มีหลักฐานชัดเจนผู้อำนวยการควรดำเนินการอย่างไรเพื่อป้องกันการล่วงละเมิดสิทธิและรักษาความเป็นธรรม ตอบขอ ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจดำเนินการใดๆ สี่สิบเอ็ด การวิเคราะห์และจัดทำทะเบียนความเสี่ยง Risk Register ของสถานศึกษาควรมีองค์ประกอบใดเป็นลำดับแรก ตอบคอ เหตุการณ์ความเสี่ยง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกับ อี พี ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามเพื่อรับข้อสอบใหม่ก่อนใครสวัสดีค่ะ